ว้าย ว่าอยู่ตัวนี้นะเคลียร์เคลียร์เคลียร์ไอ้ของเล่นใหม่บ่ลุงนะมันหนีบเด้อน่ะมันหนีบเด้อนั่น ว้ายว้ายถอยแม่มันหนีบได้ปูน่ะ ว้ายว่ายานมันติ ว้าย ปูหนีบเด้อ ไปเล่นมันบ่คือหอยเชอรี่เด้อนั่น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 เห็นบ่นั่นเห็นบ่มันหนีบ ย่านบ่ย่านบ่ตานี่ ว้ายถอยแม่ถอยแม่ ว้าย ปูหนีบนั่นน่ะนี่เห็นบ่ปูนี่เคยเห็นบ่
ปูนี่อย่างนะ
มันตัวหยังนี่บ่แม่นปูหนีบนั่นเด้นี่ ปูหนีบแมวเด้นี่บ่แม่นปูหนีบอีปิอีปิเด้นี่ ว้าย ไป ไปเล่นน้ำมันทุทีบนี่ ว้ายเจ็บเด้อลูกเจ็บเด้อ ฝ่าไว้ฝ่าไว้ เคลียร์มามึงเคลียร์มึง ไอ้ป้าป้า ว่ามันหนีบเจ็บแน่อยู่เด้ ว้ายสันตัวไปเล่นน้ำแหนงบ่เล่นเล่นน้ำปูว่าสัน มันเป็นหอยเชอรี่เด้อตัวนี้ มันหนีบนั่นนั่นนั่นอีกแล้วอีกแล้ว ลองบ่ลองของติ ว้ายเจ็บแน่อยู่เด้อลูก เอ้ยเล่นน้ำหยังบ่เล่นปูตัวนี้ ปูหน้าพี่น้องของเล่นใหม่เพิ่น
นี่พี่หลีดิ
<laughs> พี่น้องเอ้ยเหมียวเหมียวจึกปูเลยปูหนีบแล่นหนีไว้บ่ขาดพุ่นเป็นนางเป็นนางอยู่ซื่อพุ่น
แมนบอ
<laughs> ปูหนีบเพิ่นติแหละ เล่นยังยังบ่เล่นน้ำปูปูมันเคยยอมติ ว้า
เหมียวเหมียว เหมียว
เอ้ย
นี่ หนูเจ็บบ่เหมียวเหมียว
นั่นมันเข้าไปใกล้อีกแล้วนั่นน่ะเห็นบ่ เห็นบ่มันอยู่ข้างหลังน่ะ เหมียว นั่นนั่นนั่นมันอยู่ข้างหลังมันสิหนีบอีกแล้วนั่นไม่ไม่ป้าปานเข้ามาใกล้ย่าน ไอ้นั่นมันหนีอะไรเห็นบ่เนี่ยมันไปแล้วมันไปแล้ว น้ำแม่ลูกน้ำแม่ ยองมาเลยอย่าไปยอมแพ้แม่ เอานักเลงพ่อลูกลูกนักเลงพ่อไม่สู้แม่มันยอมง่ายๆสิจังไหนนี่ว้าย บ่สู้ติมันไปแล้วลูกมันไปแล้ว โอ้ย แมวอีหยังวะ ย่านปู ว้าย ยอมแพ้ยอมแพ้แล้วเก่งแต่ก็แมวสีสมล่ะพี่น้องเอ้ย กับปูนี่ย่านยอมแพ้แห้ง โอ้ยคัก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  ยอมแพ้ปูซั่น